สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนนะครับ วิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงดราม่าที่เกิดขึ้นบน Twitter ระหว่างคุณอีลอน มัสก์กับคุณแจ็ค ดอร์ซี่ ซี อี โอ ของ Twitter เพื่อนสมาชิกถามมาว่า พี่ครับทำคลิปสรุปเรื่องงานประชุม The B Word ที่แจ็คจะจัดกับความเป็นไปได้ที่อีลอนจะเข้าร่วมงานหน่อยครับ ตอนนี้กำลังเดือดใน Twitter เดือดแน่ๆครับพี่น้อง เพราะอะไร วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้มันมีงานเหมือนกับสัมมนาของ Bitcoin นะ และคุณแจ็ค ดอร์ซี่แกก็ออกมาทวีตเชิญชวนให้คนมาร่วมงาน พอออกมาทวีตปุ๊บ พี่อีลอนแกก็เหมือนกับเข้าไปกวนอะนะ หลายๆคำที่เขาทวีต หลายๆคำที่มีการโต้เถียงกันเนี่ย ผมจะแปลได้เท่าที่ผมแปลนะครับ บางคำมีคำหยาบ บางคำมันยากไป มันมีศัพท์แสลงเยอะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าโฟกัสสิ่งที่ผมจะแปลว่ามันถูกหรือผิดนะครับ โฟกัสที่จะช่วยกันวิเคราะห์ ช่วยกันแปล เราจะได้ประโยชน์กันทุกคน เราชนะนะครับ เอาล่ะนะ เรามาดูในเรื่องของทวีตที่คุณแจ็ค ดอร์ซี่เขาทวีตเชิญชวนนะ แล้วเดี๋ยวเราไล่ไทม์ไลน์กันนะว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แกทวีตมาประมาณนี้นะคร่าวๆว่า As more companies and institutions get into the mix, we all want to help protect and spread what makes Bitcoin open development so perfect นะ ก็ช่วงนี้เขาบอกว่าตอนนี้มีบริษัทและห้างร้านเข้ามาผสมโรงกับ Bitcoin มากขึ้น พวกเราจะต้องมาช่วยกันที่จะปกป้องชื่อเสียงของ Bitcoin ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็มาช่วยกันเผยแผ่ในเรื่องของการพัฒนาว่าให้ Bitcoin มันอยู่ในจุดที่สมบูรณ์แบบที่สุดอะแปลเป็นภาษาชาวบ้านนะครับ นั่นคือเป้าหมายของงานนี้นะครับ เขาบอกว่างานนี้เนี่ย this day is focused on education and actions to do just that ในงานวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเนี้ยเราจะโฟกัสในเรื่องของความรู้และวิธีขั้นตอนที่จะทำในการพัฒนาเรื่องของวงการ Bitcoin อะนะ งานนี้ชื่อว่า The B Word นะเพื่อนๆ ฟังนะ ไล่ไล่ให้ดีนะ งานนี้ชื่อว่า The B Word สรุปพอเขาโพสต์ปุ๊บเนี่ย พี่อีลอน มัสก์แกดันไป แกดันไปทวีตถามนะ ถามแบบถามแบบพูดกันตรงๆว่าแกล้งโง่นะ อันนี้ผมใช้ภาษาชาวบ้านนะเพื่อนๆ ถามว่าไอ้ B word นี่มันแปลว่า bi curious หรือเปล่า bi curious นะครับ แกพูดว่า bi curious แล้วก็ question mark นะ ก็คำว่า bi curious เนี่ย มันมีคำแปลแบบชาวบ้านชาวบ้านเหมือนกับว่าผู้ชายยกตัวอย่างนะครับ เหมือนกับผู้ชายที่เป็นผู้ชายเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสงสนใจที่จะไปนอนกับกระเทย ประมาณนี้เหมือนกับสงสัยที่จะแบบ นอนกับคนที่เป็นเพศที่สามดีไหมประมาณนี้แกไปถามคุณแจ็คดอร์ซี่แบบนี้ bi-curious ใช่ bi-curious หรือเปล่า B word เนี่ยนะ เนี่ยพอถามปุ๊บมันก็เลย ระนาดลงบน Twitter นะ พี่แจ็คดอร์ซี่แกก็บอกเลย bizarre นะครับแกแกเหมือนกับว่า บ้าบอนะ เนี่ยเขาบอกว่า let's you and I have a conversation at the event you can share all your curiosities นะครับพี่แจ็คดอร์ซี่บอกเฮ้ยเดี๋ยว บ้านะนะเดี๋ยวคุณกับผมมาคุยกันที่งานดีกว่าคุณจะได้มาแบ่งปันให้พวกเรารู้ว่าคุณกำลังสงสัยอะไรอยู่คุณมีเรื่องอะไรสงสัย นะจะได้มาแบ่งกันที่งานนะ แล้วพี่อีลอนมัสก์แกตอบมาคำนี้ค่อนข้างหยาบนะแกบอกว่า L M F A O O M G เนี่ยก็คือ laughing my freaking ass off นะครับ oh my god ประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมแปลได้นะประมาณนี้ก็คือ ขำชิบหายเลยว่ะ พระเจ้าอะไรประมาณนี้นะฮะ เนี่ยพอ พอเสร็จปุ๊บนะพี่แจ็คดอร์ซี่แกก็ทิ้งไว้บรรทัดสุดท้ายว่า let's have the talk นะแกใช้คำว่า the ตัวใหญ่เลยนะ let's have the talk ก็คือ เฮ้ยมาคุยกันจริงๆเลยดีกว่าประมาณเนี้ย นะครับมาคุยกัน มาคุยกัน เนี่ย พอเกิดการโต้เถียงขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับหลายคนกำลังตอนแรกกำลังคิดว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ป่าวะนะเป็นไปได้ป่ะที่งานเนี้ยจะมี พี่อีลอนมัสก์ไปผสมลงด้วยเพราะว่าโหงานวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ใหญ่นะมีคุณแจ็คดอร์ซี่คุณอาดัมแบ็กคุณไมเคิลเมอรัล คุณ จอห์นนิวเบอรี่นะคุณแคทตี้วูดคือผู้ใหญ่ทั้งนั้นเนี่ยที่จะมาคุยกันเรื่องบิตคอยน์ แต่ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นพี่น้อง นะครับ แทนที่จะเรามานั่งลุ้นกันว่าเฮ้ยแกจะไปงานนี้ดีเปล่านะครับ เนี่ยมีอย่างที่ผมเรียนนะคู่คนสำคัญจะไปคุยกันเรื่องบิตคอยน์ พวกนี้ก็เหมือนกับ คนบ้าบิตคอยน์นะฮะแกในในมุมมองของพี่อีลอนมัสก์นะ แกทวีตว่าอะไรเพื่อนๆแกทวีตว่า how many Bitcoin maxes does it take to screw in a light bulb นะครับก็คือว่าเฮ้ยมันใช้คนบ้าบิตคอยน์กี่คนวะที่จะไข หลอดไฟเข้าไปใน ในฝามันอะนะ จะใช้จะใช้คนบ้าบิตคอยน์กี่คนที่จะมาไขหลอดไฟได้ คำนี้มันเป็นศัพท์แสลงนะเพื่อนๆมันประมาณเหมือนกับว่า สมมุติ รถผมยางรั่วแล้วผมให้ให้เด็กปะยางแล้วแบบมีคนปะยางผมสี่ห้าคนมาช่วยกันน่ะคนนึงงัดรถคนนึงช่วยเนี่ยผมแล้วผมก็พูดว่าเฮ้ยมันจะใช้ช่างกี่คนวะที่จะปะยางรถกูได้ประมาณนี้นะครับเช่นกันเขาก็พูดเหมือนกับว่างานนี้มารวมตัวกับคนบ้าบิตคอยน์อ่ะเฮ้ยมันจะใช้ คนบ้าบิตคอยน์กี่คนวะที่จะมาไขหลอดไฟได้ ถ้าจะแปลตรงๆมันก็คือ ไอ้พวกเนี้ยโง่ นะเพื่อนๆก็หมายถึงไอ้ช่างพวกเนี้ยโง่ ประมาณนี้นะครับแปลได้ประมาณนี้นะ ก็เอาล่ะนะพอแกมาพูดอย่างนี้ปุ๊บนะครับโอ้โห มันไม่จบนะครับมีหลายคนเข้ามาผสมโรงด้วยตรงนี้เลยพอแกเข้ามาพูดประมาณนี้นะจริงๆแล้วมีอีกหลายอันนะอันนี้ผมเอาแบบเนื้อๆนะเพื่อนๆเนื้อๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นของคุณลักเดวิสเอยอะไรเอยเนี่ยเราคงเห็นแล้วในสยามบล็อกเชนนะครับที่เขาแปลไว้แต่ผมเอาเนื้อๆเลยว่ามีคนเข้ามาผสมโรงกี่อันนะ โดนๆบ้างนะฮะ เนี่ย คนเนี่ยคนนี้เขาบอกว่าเขามาตอบพี่อีลอนมัสนะเขามาตอบว่า how many tweets does it take to destroy your reputation นะครับ ก็จะต้องกี่ทวีตล่ะที่จะมา พัง reputation ของคุณนะมาพังชื่อเสียงของคุณนะ พี่อีลอนถามว่ามันต้องใช้คน บ้าบิตคอยกี่คนมาขายหลอดไฟวะไอ้นี่ก็ถามเลยแล้วจะใช้กี่คนนะที่จะมาพังชื่อเสียงคุณอ่ะ เขาเล่นแรงนะเล่นแรง หรือแม้กระทั่งคุณไมเคิลเซเลอร์นะเพื่อนๆไมเคิลเซเลอร์บอก if you give us ten minutes maybe we can hash out the answer นะครับ ถ้าคุณให้เราสิบนาทีเราอาจจะ hash คำตอบมาได้นะไอ้ hash out the answer เนี่ยนะคือหมายถึงว่า ดูดกัญชาคือเหมือนกับว่า ขอดูดกัญชาสักสิบนาทีขอเมากันเมากัญชาสักสิบนาทีก่อนเดี๋ยวจะมาตอบคำถามได้ประมาณนี้นะฮะนะประมาณนี้ เนี่ยแล้วมีคนนี้เขาบอก as the mayor of Mars you should be the one telling us นะก็คือ เฮ้ยไหนเองเป็น ไอ้นี่ไหมเหรอเป็น นายกเทศมนตรีบนดาวอังคารเนี่ยเองก็ตอบมาดินะ โหอันนี้แรงมากๆแต่ละอัน นะแล้วคนนี้ก็มา คนนี้มาโพสต์บอกว่า เนี่ยนะครับเพื่อนๆจำได้ไหมที่เขาเคยให้โหวตว่าอยากจะให้ Tesla รับ Dogecoin ไหมนะคนนี้เขาก็มาโพสต์บอกว่า when Tesla when นะก็ประมาณว่าเฮ้ยอย่าเปลี่ยนเรื่องจำได้ไหมเนี่ยเองบอกว่าจะรับ Dogecoin เนี่ยซื้อ Tesla นะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นภาพไหมเห็นภาพการตอบโต้กันระหว่างสองคนนี้ไหม แล้ว เพื่อนๆช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าไอความเป็นไปได้ของการรวมตัวกันของสองคนนี้นะฮะคือเอาละภายนอกเราอาจจะเห็นแล้วว่า <coughs> เขาพูดจาแบบ ซอกกราวแบบมาแซวกันมาอะไรกันเนี่ยนะ ผมถือว่า อาจจะแซวกันเพราะไม่ชอบอะไรกันบางเรื่องหมั่นไส้กันอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่เราไม่รู้แบบคนทั่วไปไม่รู้นะ คือผมก็อยากให้สองคนนี้มาคุยกัน เพื่อที่จะเอ้ยมาคุยกันเลยว่าทิศทางของ Bitcoin เนี่ยมันจะมี อะไรที่มาช่วยในเรื่องของนะ พลังงานนะมามาพูดถึงเรื่อง Clean Energy ก็พี่อีลอน มัสก์แกแบบผลักดันไม่เหรอในเรื่อง Clean Energy อ่ะจริงๆแล้วแกน่าจะไปนะฮะ ซึ่ง เอาละเห็นทะเลาะกันอย่างเงี้ยนะ เห็นคุย แบบมาแซวกันอย่างเงี้ย ผมว่าถ้าวันหนึ่งในอนาคตได้คุยกันนะ โอ้ราคาคริปโตระเบิดเลย นะเพราะอะไรเพราะคุณแจ็คดอร์ซี่เนี่ยนะมันมีข่าวลือออกมาว่าแกมีแผนที่จะ ใช้ Twitter เนี่ย นะทำให้แบบว่ามีการ เป็นแพลตฟอร์ม payment platform ผ่าน Bitcoin ด้วยโดยใช้ Bitcoin ประมาณนี้นะครับ อาจจะคล้ายๆกับ ที่ Facebook พยายามทำหรือเปล่า เพื่อนๆช่วยกันวิเคราะห์นะครับเนี่ยข่าวลือเนี่ยมันออกมาเยอะเลยว่า Twitter จะใช้เอ๊ะจะใช้แพลตฟอร์ม Twitter ในการ ส่งจัดส่ง Cryptocurrency หรืออะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะ แล้วมีคนบอกว่าเฮ้ยถ้าสองคนนี้รวมตัวกันเนี่ย จริงๆแล้วใช้ Dogecoin ได้นะ ในในแพลตฟอร์มของ Twitter น่าจะใช้ Dogecoin เหมือนกับ จะเหมือนกับ Reddit หรือเปล่า เพราะ Reddit เนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ยผมเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังไหมผมเคยทิปคนแล้วแบบได้ทิปนะ Reddit เนี่ยนะเขาให้ทิปเป็น Dogecoin กันได้ในสมัยก่อน ถ้าเกิด Twitter ทำอย่างนั้นก็ดีนะเพราะว่าแม้กระทั่ง YouTube เคยมีข่าวลือนะว่าจะมีการแบบว่า คล้ายๆกับ YouTube Coin อะไรประมาณนี้นะว่าให้เราแบบให้รางวัลกันได้สำหรับคอมเมนต์ที่โดนๆอ่ะนะเราอาจจะแทนที่จะไปกดไลค์เราอาจจะให้เป็นเหรียญอะไรก็ได้นะแล้วก็วันหนึ่งเหรียญนั้นออกจะเอามาขายได้หรือเปล่านะเป็นข่าวลือขึ้นมาใน นานละสักพักแล้วนะฮะ ก็นั่นแหละเพื่อนๆเราเห็นแล้วว่าตอนนี้นะฮะ คือผมมองว่าข่าวเนี้ย ที่สองคนออกมาแซวกันออกมาทะเลาะกันเนี่ย นะผมมองว่าเป็นเรื่องดีนะมันเป็นเรื่องดีที่ เราทะเลาะกันในเรื่อง Cryptocurrency เราไม่ได้ทะเลาะกันในเรื่อง อย่างถ้าเกิดใครมาบอกว่าเฮ้ยใช้พลังงานผิดหรืออะไรผิดเนี่ยนะหรือพี่อีลอนออกมาบอกอีกครั้งว่าเฮ้ย เนี่ยพลังงานถ่านหินมาทำลายโลกอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นอะถือว่าไม่ดีแต่ตอนเนี้ย มา มาดูเชิงกันอะนะผมดูแล้ว เพราะอะไรที่เขาบอกว่ามี สถาบันการเงินเข้ามายุ่งเกี่ยวค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะเราเห็นได้อย่างเช่นเนี่ย Citigroup เพื่อนๆคงตามข่าวนี้นะ Citigroup ออกมา บอกว่าจะ มี division หรือมีแผนกหนึ่งที่จะดูแลลูกค้าที่ต้องการลงทุนกับ Cryptocurrency ลงทุนกับ Bitcoin นะเป็น Digital Asset Unit นะ เขาจริงๆแล้วที่เขาทำมาเนี่ยเขาเลียนแบบ Morgan Stanley นะ Morgan Stanley เคยทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะหลายเดือนแล้วเคยออกข่าวว่าเนี่ยเราจะมีแผนกหนึ่งที่จะเปิดให้ลูกค้าที่สนใจลงทุนกับ Cryptocurrency กับ Bitcoin เนี่ยเข้ามาลงทุนได้นะ Citibank ก็เอาบ้าง เช่นกันกับอย่างของไทยเราเนี่ยนะเราเห็นละข่าวแอปสตรีมมิ่งของตลาดหลักทรัพย์ไทยเตรียมเปิดให้เทรด Bitcoin ได้ นะเพราะอะไรเพราะ ถ้าพูดถึงในลักษณะคู่แข่งเนี่ยเขาทำกันทั่วโลกแล้ว หลายประเทศตอนนี้นะครับ Exchange ที่เขาเคยทำเฉพาะหุ้นตอนนี้ก็ เสียบ Bitcoin เสียบคริปโตเข้าไปเทรดด้วยนะครับเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันเป็นเทรนด์ที่เราตกไม่ได้ สถาบันการเงินใหญ่ๆ ตกไม่ได้นะเริ่มเข้ามานะอย่างเราเห็นข่าวสองวันก่อนเราเราเห็นข่าวอะไรนะที่ แสนสิริออกมาพูดถึงว่านะตอนนี้รับ Cryptocurrency นะสี่เหรียญนะ ยู เอส ยู เอส ดี ซี ยู เอส ดี ที Ethereum Bitcoin ในการซื้อบ้านและคอนโดนะสิ่งเหล่านี้อ่าเนี่ยแสนสิริเริ่มแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะต้องเป็นเทรนด์ที่เริ่มเข้ามา เช่นกันกับเนี่ย Morgan Stanley เริ่มมี unit ที่จะให้ลูกค้าลงทุนใน Bitcoin ตอนนี้ Citi มาทำเดี๋ยวธนาคารอื่นก็เข้ามาทำเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเห็นไหม ในการลงทุนของ Cryptocurrency เนี่ย มันไม่ใช่การวิ่งสี่คูณร้อยนะนี่คือมาราธอน เนี่ยไอ้พวก สถาบันการเงินห้างร้านต่างๆเนี่ยเขามาทำอะไรเขามา ลาดยาง นะครับเขามาลาดยางมะตอยให้เรา เดินขึ้นขึ้นไปได้ให้เรามีทางเดินนะครับไม่ใช่สมัยก่อนมันยังเป็นเหมือนกับป่าที่เราแบบนะเข้าไปมีดฟันกิ่งไม้อะไรหาทางออกอะนะแต่ตอนนี้เขากำลังลาดยางอยู่เพราะฉะนั้น เวลาลงทุนจะซื้อจะขายอะไรเนี่ยใจเย็นนะครับต้องเข้าใจว่า ทุกอย่างมันเป็นของใหม่หมด Cryptocurrency เนี่ยต่อให้ปีหน้าผมมาคุยเนี่ยมันก็ยังเป็นเรื่องใหม่นะครับมันยังเป็นเรื่องใหม่เพราะฉะนั้นเราจะต้อง พิจารณาให้ดีก่อนตัดสินใจอะไรโดยที่เราอาจจะรู้สึกผิดในอนาคตนะครับ เอาล่ะเพื่อนๆนะ ผมจะจับตามองว่า เป็นไปได้ไหมว่าสองคนนี้จะได้เจอกันนะถึงแม้ว่าเขาเอาด่ากันไปแล้วนะแต่เราไม่รู้อนาคตนะทุกอย่างมันเปลี่ยนได้ เพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาช่วยช่วยผมวิเคราะห์หน่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาไลค์ทั้งทั้งที่วิดีโอยังไม่จบเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ที่ช่วยเหลือกันที่มาตอบในสิ่งที่นะฮะบางบางทีเราหาคำตอบยากนะ ขอบคุณจริงๆจากใจเลย การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและเรื่องการลงทุน ดูต่อไปครับผม